อุ๊ย ถ่านหมด ถ่านก็หมดเป็นคือกันนะคะนี่ ไม้ขีดเกลาค่ะ อุ๊ย แก๊สจะหมดด้วยนะนี่ <laughs> แก๊สสิหมด แต่ก็เรายังขอดใช้ได้อยู่ค่ะ เตรียมงานไว้ก่อนที่ร้านเราจะเปิดนะคะ นี่ค่ะ แผนกต้มกาแฟ แผนกกินกาแฟก็กินไปนะคะ แผนกถ่ายคลิปก็ถ่ายไปนะคะ การที่เราทำงานนี่ ถ้าเราขยันนะคะ ลุงป้าน้าอา บ่แม่นว่าเฮาสิได้เฉพาะหน้างานของเฮานะคะ เฮาได้ทั้งคลิป เฮาได้ทั้งงาน เฮาได้ทั้งทุกอย่างค่ะ หลายๆ คนถามมาว่านะคะ แอนจะพูดให้ฟังเรื่องที่แอนใส่คลิปยาวไปในเพลงนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ อาจจะงงว่าทำไมใส่เพลงไปในคลิปยาวไม่ได้ยินเสียงเลย แอนอยากจะบอกว่าหนึ่งคลิปของสาวอุดรนี่ แอนเอาเข้าไปในหลายแพลตฟอร์มค่ะ หมู่เจ้าคะ เราต้องแยก เราต้องทำ เราต้องใส่อะไรให้มันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเฮาเอาแบบว่าเป๊ะๆ เหมือนกันมาใส่นะ เดี๋ยวระบบเพิ่นสิจับได้ว่า <laughs> นู่นนี่นั่นก็ว่าไป แต่ก็มีจับได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าแอนก็อยากลง อยากถ่ายทอด อยากทำอะไรให้ลุงป้าน้าอาดูใช่ไหม 1 วันนี่ การเตรียมของมันก็เตรียมได้แค่ครั้งเดียว จะเตรียมมาฝั่งเฟซบุ๊ก แล้วเวลาอยากจะไปช่องแดงๆ จะขนกลับมาเตรียมใหม่ มันก็บ่ได้ค่ะ ทุกอย่าง 1 นาที 30 วินาทีก็มีคุณค่าสำหรับคนทำงานนะคะ แต่ว่าเฮาก็สามารถเอามาตัด เอามาแยก เอามาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่นั่น ใส่ลงไป เข้าไปในแพลตฟอร์มที่เฮาคิดว่าระบบจับไม่เจอ เฮาตัดอย่างละนิดอย่างละหน่อยเอามาใส่กันได้นะคะ หลายๆ คนนี่ที่ทำคลิปนี่ คนที่ทำคลิปนี่ เพิ่นสิมีสต็อก เขาเอิ้นอีหยังล่ะ คลังภาพไว้นะคะ แต่แอนไม่ได้ดองคลิปไว้เป็นเดือนนะคะ แต่ว่าดองไว้ 2-3 วันนี่ดองไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าบางวันนี้เหนื่อยๆ แล้วเราก็ไม่สามารถมาทำคลิปได้นะคะ เฮาก็ต้องเอาคลิปที่เฮาดองไว้น่ะ ถ่ายทอดออกไปให้ลุงป้าน้าอาเบิ่ง แต่ทุกคลิปทุกการกระทำนี่คือความจริงที่เราใช้ ที่เราเฮ็ดในต่างแดน ในครัวต่างแดนน้อยๆ ของเรา แล้วครัวน้อยๆ ของสาวอุดรนี่ ก็เป็นครัวเปิดด้วยนะคะ ครัวที่แบบว่าทำจริงขายจริงได้เงินจริงๆ ค่ะหมู่เจ้าค่ะ ผู้ใดอยากลอง ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ด เอาไปเฮ็ด เอาไปลองได้เลยนะคะ บ่เสียหายหยังค่ะ แล้วสาวอุดรนี่ ถ้าสามารถบอกอะไรได้ คือสามารถถ่ายทอดได้ สาวอุดรก็ยินดีที่จะถ่ายทอด ที่สิให้แบบว่าลุงป้าน้าอาได้เผยแพร่วัฒนธรรมของเรานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะอยากจะทำกินที่บ้าน กิ้งกังเข้ามาถามสาวอุดรได้ ยินดีตอบ ยินดีบอกทุกคำถามเลยค่ะ ถ้ามีเวลาเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดให้หมดค่ะ ถ้ามีเวลาบ่ได้เก๊กบ่ได้กักเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละ อย่างที่ว่าไว้ การทำอาหารไทยไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มันอยู่กับว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับสมองเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดสิ่งนั้นให้มันดีที่สุด บางคนนี่ ทุกอย่างแอนนี่บอกหมดว่าใส่อย่างนั้น ใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนั้น แต่เอาไปทำมาแล้วบ่ได้คือสาวอุดรว่า เพราะหยัง คุณขาดอยู่หนึ่งสิ่ง แอนสิเว้าอยู่ตลอด แอนสิบอกอยู่ประจำเลยนะคะ ข้อยขาดหยังล่ะสาวอุดร เจ้าลืมใส่ใจค่ะ อาหารทุกเมนู ถ้าเจ้าบ่ใส่ใจ เจ้าสิใส่ผงชูรส เจ้าสิใส่ผงปรุงรสหลายปานใดก็บ่แซ่บค่ะหมู่เจ้าค่ะ ใจเท่านั้นค่ะ ที่ปรุงแล้วให้รสชาติออกมาได้กลมกล่อมค่ะ ไปค่ะ คลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ